ตัวสมาร์ทโฟนซีรีส์ใหม่ realme narzo ยี่สิบ Pro อัดแน่นชิปเซ็ตเกมมิ่งที่ดีที่สุดพร้อมผลิตภัณฑ์ AIoT
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Tomorrow ไอ ที กับการพูดข่าว ไอ ที ครับ
realme แบรนด์สมาร์ทโฟนเพื่อคนรุ่นใหม่ที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก เตรียมส่ง realme narzo ยี่สิบ Pro สมาร์ทโฟนซีรีส์ใหม่ล่าสุดนะครับที่มาพร้อมการผสมผสานระหว่างความทรงพลังที่มากขึ้น ประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้น และมอบความบันเทิงให้กับรุ่นใหม่ยิ่งกว่า และผลิตภัณฑ์ AIoT ที่จะช่วยยกระดับไลฟ์สไตล์อย่าง realme Watch S และ realme Buds Air Pro โดยพร้อมยลโฉมพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ realme ก้าวสู่ความสำเร็จอีกขั้นนะครับ จากสถิติการจัดส่งสมาร์ทโฟนทั่วโลกในไตรมาสที่ สาม ปี สองพันยี่สิบ แสดงให้เห็นว่า realme แบรนด์ผู้นำเทรนด์ด้านเทคโนโลยีและดีไซน์ ถูกเสนอชื่อให้เป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกนะครับ โดยมียอดจัดส่งสมาร์ทโฟนถึง ห้าสิบ ล้านเครื่องทั่วโลก โดยภายในระยะเวลา สอง ปีนะครับ นอกจากนี้ยังสร้างสถิติแบรนด์ที่มียอดจัดส่งสูงสุดในไตรมาสที่ สาม มากถึง หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้วยความไว้วางใจและเชื่อมั่นจากผู้ใช้งาน ทำให้ realme ขยายตลาดมากกว่า หกสิบเอ็ด ตลาดทั่วโลกนะครับ โดยครองอันดับที่ ห้า ใน สิบสาม ตลาดทั่วโลกภายใน สอง ปี และก้าวสู่แบรนด์อันดับที่ เจ็ด ของโลกนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมกับการเปิดตัว realme narzo ยี่สิบ Pro realme Watch S และ realme Buds Air Pro ในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้เวลา สิบสามนาฬิกานะครับ ผ่านช่องทางเพจ realme Thailand YouTube Channel realme Thailand และ Lazada ติดตามความพิเศษต่างๆเกี่ยวกับ realme narzo ยี่สิบ Pro ได้ทางเพจ realme Thailand นะครับ
ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับ
ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็สวัสดีครับ